สำหรับคนที่ผ่อนบ้านเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าการที่ผ่อนอยู่ถึงทุกวันนี้ผ่อนแต่ดอกนะ ต้นไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก แล้วสถานการณ์ที่ซ้ำเติมกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคือการขึ้นดอกเบี้ย เราไม่ยอมลงสักทีของดอกเบี้ยแบงก์ชาติ ทีนี้แบงก์ชาติเขาก็บอกว่าไว้งี้แหละ เขาก็บอกว่ามันไม่มีช่วงเวลาที่มันจำเป็นต้องลด เขาเห็นแบบนี้ แล้วเขาก็แค่ไม่ได้ติดคันเร่ง เขาแค่ชะลอ ทีนี้ไอ้การขึ้นดอกเบี้ย ลดดอกเบี้ย หรืออะไรต่างๆเนี่ย เฮ้ย มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเรา เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจภาพรวมเรื่องปากท้องเราโดยตรงยังไง วันนี้จะมาสรุปให้มันง่ายที่สุด เท่าที่จะง่ายได้พยายามนะ ประเด็นก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยก็พยายามเรียกร้องมาตลอดให้ลดดอกเบี้ย เมื่อลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ย คิดง่ายๆเลยเวลาเรากู้แล้วดอกเบี้ยถูก เราก็อยากกู้ถูกไหม โดยเฉพาะคนทำธุรกิจ คนทำธุรกิจถามว่าดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นสำคัญมากครับ เพราะว่าอะไร เงินหมุนต่างๆนานามันก็เกิดจากเงินกู้ทั้งนั้นแหละ เมื่อดอกเบี้ยมันสูงเนี่ย มันก็ทำให้ต้นทุนสูงไปด้วย ต้นทุนจะกู้อะสูงไปด้วย สมมุติว่าการจะขยายโรงงาน สมมุติว่าผม เอ่อ ขายนมกระป๋อง แล้วจะต้องการขยายโรงงานก็ต้องไปกู้ถูกไหม ถ้าดอกเบี้ยมันแพง ก็ไม่ทำ ก็ไม่ขยาย นึกออกปะ พอไม่ขยายสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร จะไปจ้างคนงาน จะไปจ้างเหล็ก จะไปซื้อนู่นนี่นั่น มันก็ลดลง ถูกปะ เพราะฉะนั้นน่ะ ทางคุณเผ่าภูมินะครับ ดอกเตอร์เผ่าภูมิ ท่านก็บอกว่า เฮ้ย มันเป็นโดมิโน คือโดยเฉพาะถ้าทางแบงก์ชาติบอกว่า เอ้ย ไอ้การชะลอตัวทางเศรษฐกิจ หรือว่าการที่เศรษฐกิจมันจะไม่ได้เติบโตอ่ะ จี ดี พี จี ดี พี ต่างๆ นานา นู่นนี่นั่นอ่ะ มันจะลดเนี่ย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของภาคอุตสาหกรรมที่ลดลง เอ้า ก็ภาคอุตสาหกรรมมัน concern เรื่องดอกเบี้ย ถ้าไม่ลดดอกเบี้ย ภาคอุตสาหกรรมมันก็เดินไปไม่ได้ ถ้าภาคอุตสาหกรรมมันเดินไปไม่ได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันก็ไม่ขยายตัว ไม่ขยายตัวก็ไม่จ้างงาน ไม่จ้างงานก็ไม่มีเงินซื้อของกิน มันก็วนกันเป็นโดมิโนอย่างนี้แหละ เออ ประมาณนี้ อันนี้ง่ายยัง อืม ง่ายแล้วนะ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันไปอะนะครับ นั่นก็คือเขาก็ถาม พี่ยุทธอะ เขาก็ถามว่า เฮ้ย แล้วเรื่อง ดิจิทัลวอลเล็ต อะ แบงก์ชาติเขาก็บอกว่า เอ้ย อัตราการบริโภคมันเติบโต ทางคุณเผ่าภูมิก็บอกว่า เอ้ย อย่าไปมองเรื่อง ดิจิทัลวอลเล็ต ว่ามันเป็นเรื่องของการบริโภค เขาไม่ได้ให้ไปซื้อมาม่า ซื้อ ซื้ออะไรมาของบริโภคอย่างเดียว เราต้องมองในมุมของการลงทุนที่เป็น เอ่อ ไมโคร เป็นนาโน เป็นไมโคร เข้าใจยัง บางทีเนี่ยรวมกัน สาม บ้าน ห้า บ้าน เปิดร้านอาหารตามสั่งเนี่ย มันก็เป็นแบบการทำธุรกิจเล็กๆ เกิดขึ้น มันก็จะเป็นการขยายตัวเป็นวงรอบทางเศรษฐกิจที่มันขยายออกไป ก็มองอย่างนี้ อ่ะ ก็สรุปเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ นโยบายการเงินต่างๆ แต่ถามว่า ดิจิทัลวอลเล็ต เนี่ย มันยังไงก็ไม่รู้นะ เพราะว่าแก๊งนักร้องเขาก็ขู่แล้วนะ เคาะเมื่อไหร่ฟับเลย แต่ทีเนี้ย อย่างที่เราเคยพูดไปเมื่อคลิปก่อนหน้าเนี่ย รัฐบาลอ่ะ ก็ต้องใจแข็ง ถ้ามั่นใจจะทำก็ทำเดินหน้าไป เพราะว่ามีอำนาจในการทำ แต่ว่าพอถ้ามันเข้าสภาไปสามวาระใช่ไหมครับ คือรัฐบาลน่ะพยายามจะเลือกที่จะไม่ใช้พรกเนาะ ถ้าพรกเนี่ยฟันโชะมามันก็น่ากลัว แต่ถ้าสมมติเป็นพรบมันต้องเข้าสาม สามวาระ สมมติว่ามันไปเก้วเอาวาระที่สอง แล้วมีคนไปร้องจริยธรรม ก็เละเทะอีก เข้าใจยัง ทีนี้มันก็จะไม่มีใครกล้า กล้าโหวตแล้วไง ตั้งแต่อันแรก แล้วถ้าเข้าสภาโหวตกฎหมายสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องกฎหมายเงินกู้แล้วไม่ผ่านอะไรเกิดอะไรขึ้นไหม นายกต้องลาออก หรือไม่ก็ยุบสภา เลือกตั้งใหม่ อืม ใครจะเสี่ยงจ๊ะ เลือกตอนนี้ก็เกลนะจ๊ะ เข้าใจยัง เออ ประมาณนี้ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะยังไงต่อเนาะ แต่ว่า การที่ดอกเบี้ยสูงๆแพงๆเงี้ย คนรวยๆเขาก็ได้ประโยชน์เนาะ ส่วนคนที่หนี้สินเยอะๆเงี้ยก็ร้องไห้ สู้ต่อนะ เราต้องสู้